ต๊อบจ๊อบดม
สามสองไป พี่ผมไป search ไอ้ Google อะ
อ่ะ
โกสุมพิสัยผมว่ามันมันมันไม่มีเขานะอยู่โกสุม
ไม่มีดิโกสุมพิสัยอยู่สารคามอันนี้กุสุมไม่เฉยกุสุมเทคโนโลยี
เอาละ เขียน
เนี่ย
เขียนปิด
สมองปลาซิวอีกแล้ว
เขาว่าอยู่อะไรปากช่อง
ปากช่องเขาใหญ่เขาใหญ่
เขาใหญ่ผมว่าเขาใหญ่ขึ้นชื่อเขาใหญ่ต้องอยู่บนเขา
โอ้ไม่ได้นักเรียนดอย เขาอยู่ปากปากช่อง ก่อนเคย
เคยรักเคยรักไม่เปลี่ยนผัน
ใจรักไม่เปลี่ยนผัน
เหรอทำไล่ได้กัน
ใกล้กันใกล้กัน
ก้าวไกลกันจนตะวันตกดิน
ตกดินกลับบ้านเดินเคียงซ้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหม
ผมไม่ศึกษาไปละ
เอ้า
นี่วิทยาลัยอาชีวศึกษากุสุมเทคโนโลยี
เราเดินมาฝั่งนี้เอาแสดงว่าทางเข้าต้องฝั่งนู้นดิ
นี่ไง เอาไงนักเรียนเอ้านี่โรงเรียนเหรอ
เอาเรามี
มีรถอีโคโน่รถประหยัดน้ำมันอ่ะอยากปะ
เออแล้วแล้วก็มีอะไรนะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
ใช่อ่าเป็นหลักสูตร ซี พี โอ ด้วยเรียนด้วย
แต่ก่อนอื่นคือ เราจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรยังไงเนี่ย
มันกว้างใหญ่อย่างงี้วะ
ต้องมีน้องดิต้องมีน้องดิ
อันไงเรียกดิ
อันกับอะไรนะอันนะ
อยู่นี่ครับพี่บอย
อยู่นี่ค่ะพี่บุ๋มบิ๋ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอโทษที่ให้รอฮะวันนี้บรรยากาศมันดีมากเลย
นอนเนี่ยบอกให้ตื่นไม่ตื่นไง
กินกาแฟกินกาแฟเมื่อเช้าพี่กินกาแฟมา
นี่ไง ตาค้างอย่างนี้ตาพี่สดชื่น
ง่วงนอนไหม
รอนานไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่นานครับ
อ๋ออ๋อไม่นานน้องประมาณ สองยามกว่า
สองยามคือกี่ชั่วโมง
นี่ไงไหนๆก็เจอแล้วนะฮะคนไหนน้องอันครับ
อันไหน อันฮะ
คนนี้ค่ะ
อันนี้น้องอัน
อ๋อน้องอันกับน้องอันนี่ไงเทพบุตรขนตังงอนของผมที่ผมนัดกันไว้
นี่เลย
เป็นไงที่นี่ได้ข่าวว่ามีอีโคโน่ใช่ไหมฮะแล้วก็มีระบบเรียนแบบอ่า
ใช่ค่ะ
ซีพีอ
ซี พีอาร์ ใช่
ใช่ค่ะ
พาไปชมหน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวพา
ได้
ทางไหนทางไหนอะ
ไปค่ะไปแผนกแรกนะคะคือช่างยนต์ค่ะ
ช่างยนต์
ช่างยนต์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่
ทางไหน
นำไปเลยครับ
อ่า ตอนนี้เรามาที่ตรงนี้นะเรียกว่าช่างยนต์นะ
แผนกช่างยนต์ค่ะ
ใช่
ช่างยนต์ ก่อนอื่น
นี่น้องอัน รายงานตัวให้หนึ่งอะไรยังไงฮะ
ชื่อนางสาวธัญเรศปานสุวรรณชื่อเล่นชื่ออันค่ะ อายุ สิบเก้า ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่หนึ่ง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจที่วิทยาลัยอาชีวศึกษากุสุมเทคโนโลยีค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
จำได้ป่ะผมหยิม
โอ้จำไม่ได้
จำได้น้องเขาชื่ออัน
เทคโนโลยีเออ
ปวสหนึ่ง
ปวสหนึ่งค่ะ
ใช่
แล้วอันแล้วครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อนายวิริชัยจงปลูกการครับ
ครับ
อายุ สิบเก้า ปีครับ ชื่อเล่นชื่ออัดครับ
ครับ
ศึกษาที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาศูนย์เทคโนโลยีครับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่หนึ่งครับ
อ่า
สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
อ๋อคอมนิเทศ ใช่ไหมใช่ไหมเขาเรียกคอมเลยนะ
คอมพิวเตอร์ธุรกิจเหรอ
คอมพิวเตอร์ธุรกิจ
อ๋อคอมพิวเตอร์คอม
คอมนิเทศผมงงเลยคอมนิเทศทำอะไรวะ
คอมพิวเตอร์ธุรกิจ
รถยังอยู่ใช่ไหมรถ
อยู่ค่ะรถอีโกโน่แล้วก็
ยังอยู่ อีโคโน่เดี๋ยวเราเอามาขับกัน
รถตลาด
โอเคครับป่ะ
ไปไปไป
เออ สวัสดีครับท่านอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ก็จะเป็นรถอีโกโน่ค่ะที่ไปแข่งขันมา ส่วนตัวนั้นก็จะเป็นรถตลาด
อ๋อ นี่อ๋อรถตลาดนี่ก็ประหยัดน้ำมันเหมือนกัน
ใช่ค่ะเป็นรถ
นะต้องมาถามผู้รู้นะฮะ
ครับครับ
อาจารย์ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมณัฐพงศ์ บุญเจริญครับอาจารย์แผนกวิชาช่างยนต์ครับ
โอ้โห นะฮะอันนี้ก็คือรถที่นักเรียนนะฮะนักศึกษากับอาจารย์นี้ได้ร่วมมือกันทำขึ้นมา
ครับ
แข่งมากี่ปีแล้วครับอาจารย์
เอ่อสำหรับกุศลเทคโนโลยีแข่งมาทั้งหมดหกปีครับแล้วก็
หกปี
สำหรับการแข่งขันเปลี่ยนน้ำมันเชื้อเพลิงครับของบริษัท เอ พี Honda เนี่ยจัดการแข่งขันมาแล้วทั้งหมดสิบเจ็ดครั้งสิบเจ็ดครั้งกุสุมเราร่วมการแข่งขันมาแล้วทั้งหมดหกครั้ง
หกครั้ง
ครับปีนี้เป็นปีแรกที่ส่งสามทีมนอกนั้นเราส่งมาปีละส่วนปีหนึ่งถึงสามเนี่ยเราส่งมาแค่หนึ่งทีมแล้วก็มีปีที่แล้วเราส่งสองทีม
อ๋อ
สำหรับการแข่งขันนี่แบ่งออกเป็นสองประเภทคือรถประหยัดน้ำมันประเภทรถประดิษฐ์แล้วก็ประเภทรถตลาดนะครับแบบนี้
อ๋อ เนี่ยฮะ
รถตลาด
อ๋อเนี่ย
ตลาดนะครับ
อันนี้คือรถประดิษฐ์หมดเลย
รถประดิษฐ์นะครับ
คือมือล้วนๆสมองไอเดียล้วนๆนะฮะ
ครับใช้เครื่องยนต์เวฟร้อยสิบไอแล้วก็มา
อ๋อร้อยเว็บร้อยสิบเอา
อ๋อร้อยสิบทำกับนักศึกษาไหมครับหรือหรืออาจารย์คนเดียว
ก็ทำด้วยกันเนี่ย
อ๋อนี่ไงใช่ไหม
ครับ
นะฮะ
ให้ไปหาทีมงาน
ครับครับ
ทำร่วมกันใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผมครับผมหนึ่งทีมจะมีสมาชิกทั้งหมดห้าคนนะครับมี
อ๋อ อืม
ผู้จัดการทีม
อ่า
ธุรการแล้วก็ช่างเครื่องแล้วก็ผู้ขับขี่
ผู้ขับขี่
ครับผมจะเป็นนักเรียนแล้วก็มีอาจารย์เป็นผู้จัดการทีม
ที่ ที่เขาไปนั่งข้างใน
เข้าไป
ต้องตัวเล็กไหมครับคนขับขี่นะ
ใช่ไหม
ก็
ตัวเล็ก
จะให้ดีก็ต้องตัวเล็กครับ
ตัวเล็กเพราะว่ามันประหยัดมันเบา
ตัวเล็กไง
ใช่ใช่
ใช่
ถ้าหนักมันก็จะกินน้ำมัน
ใช่
ถูกต้อง
ใช่ครับผม
แล้วที่ไปแข่งมาได้รางวัลอะไรบ้างไหมครับอาจารย์
เอ่อ เขาจะนับเป็นสถิติครับสถิติก็คือตัวนี้อยู่ประมาณสักสองร้อย
ครับ
สองร้อยกว่ากิโลเมตรต่อลิตรแล้วก็ตัวนี้สามร้อยกว่ากิโลเมตรต่อลิตรตัวนู้นร้อยกว่าครับตัวนู้นร้อยกว่า
อ๋อ อืม อ๋อร้อยกว่ากิโหเขาประหยัดมากเลยดิ
ก็ก็ค่อนข้างจะประหยัดนะฮะ
เอาขับไปจากอุอุอุบลโคราชนะ ลองไหม
ใครลอง
นี่ไงบุ๋มบิ๋มลอง
พี่จะลอง <laughs> พี่จะลองกี่กี่กี่กิโลเมตรครับต่อชั่วโมงถ้าจะขับแบบประหยัด
เฮ้ย
เอ่อ
น้ำมันจริงๆนะ
คิดคิดเป็นลิตรฮะคิดเป็นลิตรก็คืออย่างเงี้ยสามร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรใช้เวลาให้ความเร็วเฉลี่ยอยู่ประมาณยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
คิดเป็นลิตร ค่อยๆไป
ตัวเนี้ยฮะ
ตัวนี้เหมือนกันครับสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงใกล้เคียงกัน
เหมือนเราเราเหมือนเราวิ่งเยอะๆวิ่งวิ่งเยอะๆวิ่งเยอะ
คือคือในการแข่งเนี่ยเขาจะไม่สตาร์ทเครื่องตลอดเวลานะเอาสตาร์ทเครื่องแล้วก็ปล่อยไหลดับ
ปล่อยไหลไงแบบถ้ามีลมมีอะไรเขาก็จะไป
ถ้าแบบมี มีลมก็ปล่อยมี
ใช่ใช่
ปล่อย
มีเนินมีอะไรก็ปล่อย
ประมาณ
ใช่เป็น
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เทคนิคเป็นเทคนิค
เทคนิค
เป็นเทคนิค
ก็คือเขาจะให้น้ำมันวันหนึ่งหลอดแก้วแล้วก็ให้เราวิ่งให้ครบ เจ็ดรอบสนามแล้วก็มาวัดน้ำมันส่วนที่เหลือ
อื ม อ่า
เขาก็จะไปคำนวณของเขาเอง
ใช่ครับถูกต้อง
เรียบร้อยอันนี้ก็เคยไปมานะสุดยอดมากๆเลยฮะอันนี้คือรถอีโคโน่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมที่รถประหยัดน้ำมัน
ใช่ฮะ
นี่ได้ความรู้ไปแล้วนะเดี๋ยวขอบคุณอาจารย์มากเลยครับขอบคุณมากครับที่ให้ความรู้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต่อไปเราจะไปไหนฮะ
อ๋อแผนก ซี พี โอ ค่ะ
ซี พี โอ
ธุรกิจค้าปลีก
ที่ได้ข่าวว่าเป็นที่ฮิต
ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยใช่
กัน ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวไปดูกันนำเลยครับไปเลยครับนำเลยครับ
เก่ง เจ๋งไหมครับพี่
สุดยอดฮะประหยัดน้ำมันจริงๆนะสามรุ่น
ใช่
นะฮะสามแบบ
สามรุ่น สองสองแบบแบบมีสองอันแล้วก็มีอีกหนึ่งอัน
อันนี้งงเขาเรียกเป็นอันเหรอเขาเรียกเป็นคัน
เออเป็นคันเป็นคัน
นะต่อไปจะไปที่ไหนต่อนะ
ซี พี โอ ครับ
ซี พี โอค่ะ
เป็นแผนกใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
ตรงไหนฮะตรงไหนฮะ
อาคารสี่ค่ะชั้นบนเลยค่ะ
อ๋อ
อาคาร
ใช่ครับ
โอเคไปจัดไป ซี พี โอ ครับ โอ้โห
อ๋อนี่ไงห้องธุรกิจค้าปลีก
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือ
เนี่ย ว่าไงสวัสดีอาจารย์อาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ กำลังสอนเลย
มาดูการการเรียนการสอน
อ๋อหลังห้องหลังห้องเล่นเกมครับอาจารย์
ซีพี เป็นซี พี โอ ใช่ไหมครับอาจารย์
พี อ ค่ะ
ขออนุญาตเข้าไปข้างในได้ไหมครับ
ได้ค่ะเชิญ
ไปครับถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้า
เข้าได้
ใส่เข้ามาได้เลย
เออใส่ใส่เข้าไปครับ ครับและแล้วเราก็ได้ไปชมวิทยาลัยมาแล้วนะครับมีรถอะไรนะบุ๋มบิ๋ม
รถเปลี่ยนน้ำมันครับ
ชื่อชื่ออะไรครับ
อีอะไรนะ
รถอีโกโน่
เอออีโน
อี โกโน่อีโกโน่ อีโกโน่
แล้วก็ ซี พี โอ ครับเป็นการขายปลีก
เป็นการขายปลีกอะไรเนี่ยพูดเลยแบบพูด
ธุรกิจค้าปลีก
เออธุรกิจค้าปลีกโอ้โหป้ายก็อยู่นั่น
นะสุดยอดจริงๆนะฮะจบมามีงานทำร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ต้องย้ำเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
ต้องต้องย้ำแน่นอนว่าที่นี่จบไปทำงาน
ครับ
เนี่ยน้องเขาเรียนจบก็จะไปทำงานถามเข้าเรื่องก่อนเลยสองคนนี้ครับความสามารถพิเศษของหนูหนูเนี่ยมีอะไรกันบ้างครับมีไหมเคยไปแข่งอะไรได้ไหม
อันน้องอันก่อนน้องอัน
แบบได้รางวัลรางวัลอะไร
วันที่พูดเหมือนตอนนั้น
อ๋อ <laughs> ได้รางวัลเรียนดีค่ะ ได้เหรียญทองเกรดเฉลี่ย สามจุดแปดห้า ค่ะ
โอ้
ทุกสาขา
เหรียญทองบุ๋มบิ๋มทองอะไร
ฮะ
ทองปลอม
ทองเหลืองไงพี่
เออเกรดเฉลี่ยอะไร
หนึ่งหนึ่งจุดเจ็ดห้าครับ
หนึ่งจุดเจ็ดห้านี่น้องเขาเรียนเก่งนะต้องขยันขันแข็งแล้วอันละครับมีกิจกรรมอะไรโดดเด่นไหมฮะ
คือการแสดงของโรงเรียน
เอาการแสดงของโรงเรียน
พวกลีดอย่างเงี้ย
โอ้จริงเหรอ
อะไรลีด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 
ใช่
โชว์โชว์ได้ไหมสักเพลงโชว์โชว์ได้ไหม
ลีด
โชว์สักสองแปดได้ไหม
เออ นี่ไว้น้องก็เขินอยู่เขาเรียกว่าเป็นตัว entertain ของ
โรงเรียนโรงเรียน
วิทยาลัยแน่นอนขาดเข้าไปเนี่ย
ขาดเธอขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก
อะไร
เมื่อไรขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก
คือเหงาเหงาแต่เขาคือเป็น
ใช่ตัวสร้างสีสันเลย
ตัวสร้างสีสันในโรงเรียนนะฮะแน่นอนนะฮะเห็นอาจารย์พูดมาว่าที่นี่นะฮะมีกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ด้วยเขาเรียกอะไรบำเพ็ญอะไรนะ
คือ
ออกการออกหน่วย
อ่าการออกหน่วย
บริการชุมชน
อ่ากะออกหน่วยบำ
บริการบำเพ็ญประโยชน์
ไม่ใช่เอ้ย
ทำความดีถวายในหลวง
ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะโอ้เห็นที่นี่วันนี้เงียบๆเห็นว่าเขาไปออกหน่วยบริการชุมชนกันใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
ไหมฮะ
ที่ไหนครับผมที่ไหนฮะ
ที่ที่ว่าการอำเภอปากช่องค่ะ
อืม
ไปตั้งบูธบริการชุมชน
มีอะไรบ้างครับมีถ้าว่าเป็นช่างยนต์เนี่ยอะไรบ้างครับ
ช่างยนต์ก็บริบริการตรวจ
การ
สภาพ
สภาพรถ
ตรวจเครื่องยนต์ใช่
สภาพรถ
ค่ะ
เห็นว่ามีล้างรถด้วย
ใช่
ตึงโซ่นมหนูพังยางแบน
ผมเปิดเป็นคาแคร์เลยเหรอ
ใช่จริงจริงจริงๆเขาทำจริงๆ
สำคัญคือ
ฟรีด้วยค่ะ
คือคือนี่ตรงนี้ชอบตรงนี้
ฟรี
โดนตรงนี้ที่ฟรี
ของของฟรีตลอดเลย
แล้วก็ฝ่ายมีฝ่ายอะไรนะฝ่ายคอม
คือไม่คือถ้าทำแบบนี้นักเรียนก็จะได้พัฒนาฝีมือตัวเองด้วย
ใช่คือได้รู้ประสบการณ์จริง
ใช่
ทดลอง
แล้วมีพวกคอมถ้าแบบเรียนคอมมาทำธุรกิจเนี้ยไปไปทำอะไรครับ
ใช่พวกคอมได้ทำอะไร
การทำบัญชีครัวเรือนครับ
เอาไปสอนชาวบ้านทำบัญชีครัวเรือน
ใช่
ใช่
นะเข้าข่ายหลักเศรษฐกิจพอเพียง
นี่เลย
จดรายรับรายจ่ายตัวเองไว้มุมมีคนทำมั่งนะสุดยอดจริงๆคือทุกสาขาที่เรียนนี้คือจะได้ไปออกหน่วย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คือไปรวมกันมีเต็นท์แล้วก็มีประชาชนเข้าไป
ใช้บริการ
ขอใช้บริการ
ใช่
ใช่ครับ
เออสุดยอดมากๆเลย
แล้วการทำแบบนี้เขาแบบทุกอาทิตย์หรือทุกหรือทุกเดือนฮะการทำแบบนี้บำเพ็ญ
ทุกทุกเดือนค่ะ
ใช่ครับ
ทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้ง
ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อก็แบ่งๆกันไป
ใช่
ใช่ค่ะ
โอ้ยชาวปากช่อง happy นะฮะมีบริการตลอดเวลานะฮะสุดท้ายฮะ
สุดท้ายแล้วให้น้องๆเนี่ยฝากถึง
นะ
น้องของน้องมสามมหกที่คิดจะเรียนเอ้ยเรียนอาชีพไหมหรือจะสายสามัญไหมน้องอัน
ฝากถึงน้องๆที่กำลังจะจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ ที่กำลังคิดว่าจะไปศึกษาต่อที่ไหนดีเรียนสาขาอะไรดี พี่ก็แนะนำให้น้องๆเรียนสายอาชีพหรือสายอาชีวะนะคะ เพราะว่าจบออกไปแล้วมีงานทำค่ะ แล้วน้องๆสามารถเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย แล้วก็มีรายได้ในระหว่างเรียนนะคะ จบออกไปแล้วมีงานทำร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อือหือต้องคำนี้
ต้องมาเรียนที่นี่วิทยาลัยอาชีวศึกษากุสุมเทคโนโลยีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
อ้าวพูดสมุดแล้วพูดสมุดแล้วอ่าอ่านหน่อยไม่ต้องพูดแล้วกลับบ้านเรา
เดี๋ยวเขามีอยู่
อ่าน มีเหรอเดี๋ยวมาอ่านพูดหน่อยครับ
มี
ก็น้องๆที่สนใจครับก็สามารถมาเรียนที่วิทยาลัยอาชีวศึกษากุสุมเทคโนโลยีได้ครับที่ยินดีต้อนรับครับวิทยาลัยเราก็ จะมีการสแกนบัตรของนักศึกษาครับถ้าคนไหนไม่มีการสแกนบัตรก็จะมีการส่ง เอส เอ็ม เอส ไปถึงผู้ปกครอง
โอ้มาช้าก็โดน
ใช่
นะฮะ
ไม่มาก็โดน
ไม่มาก็โดนนะฮะพ่อแม่รู้ทันกำตามเร็วจริงนะฮะ
ต้องรอชาติหน้าเลย
นะฮะสุดท้ายนี้นะต้องขอขอบคุณน้องอันกับน้องอันนะฮะที่พาเราไปทัวร์โรงเรียนพาเราไปรู้ว่าที่นี่เขามีอะไรนะฮะขอข่อบคุณมากครับ
ครับ ใช ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ